สวัสดีนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะมื้อนี้แอดเมย์ก็จะมาทำต้มจืดนะคะแกงจืด ฟองหนังหมูนะคะหมูสับกับฟองหนังหมูนะคะไม่รู้เขาเรียกอะไรนะคะหนังหมูนะคะฟองหนังหมู ก็ ขั้นตอนนะคะตั้งน้ำให้เดือดนะคะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆค่ะแล้วก็เกลือป่นนะคะหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ซีอิ๊วขาวนะคะซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะไปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็กลัวกล้องนะคะอันนี้ใช้กล้องสำรองเพราะว่ากล้องจริงกำลังโหลดคลิป <laughs> โหลดคลิปออกกำลังกายอยู่นะคะคลิปมันช้ามากเลยนะคะที่นี่ ก็พอน้ำเดือดได้ที่นะคะเกลือป่นนะคะเกลือป่นหนึ่งช้อนชานะคะแล้วก็ใครมีอยาก ให้รสอร่อยมากๆก็ขนอไปหนึ่งก้อนนะคะขนอหมูนะคะเพื่อนๆค่ะ แล้วก็ผงนัวผงปรุงรสอะไรแอดเมย์ปรุงไปเรียบร้อยแล้วนะคะพอน้ำเดือดก็ปั้นนะคะหมูสับนะคะเคล็ดลับนะคะหมูสับนะคะรากผักชีกระเทียมพริกไทยนะคะโขลกให้เข้ากันนะคะแล้วก็หมูไปคลุกเคล้าหมักไว้สักพักหนึ่งก่อนที่จะมาปรุงนะคะเพื่อนๆค่ะก็จะทำให้หมูรสชาติอร่อยเคล็ดลับอยู่ตรงนี้เองนะคะความอร่อยของหมูนะคะสำหรับต้มจืดนะคะก็ไม่มีอะไรมากมายก็พอน้ำเดือดได้ที่ก็ปั้นหมูใส่ลงไปนะคะเพื่อนๆค่ะตอนนี้แอดเมย์ก็น้ำเดือดแล้วนะคะหมูก็สุกประมาณหนึ่งแล้วเพราะแอดเมย์ตั้งเคี่ยวไว้พักหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็ใส่ตรงนี้ไปนะคะเขาเรียก แอดเมย์เรียกฟองหนังหมูนะคะแต่ไม่ทราบว่าจริงๆแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะคะเพื่อนๆค่ะ ก็เปิดไฟให้แรงได้เลยนะคะ เพราะว่าฟองหนังหมูมันก็จะสุกง่ายนะคะเพื่อนๆค่ะก็แม่ไม่ชอบทานเต้าหู้นะคะก็เลยเป็นฟองหนังหมูแบบนี้ค่ะนิ่มๆนะคะสำหรับคนมีอายุนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็นี่นะคะผักกาดเอ็นนี่ก็หั่นล้างเตรียมไว้เรียบร้อยนะคะผักกาดหนึ่งหัวนะคะ ผักนะคะต้นหอมกับใบตังโอนะคะสำหรับ ขั้นตอนของต้มจืดนะคะเราจะไม่ใส่น้ำปลานะคะก็เป็นเกลือนะคะใส่เกลือป่นกับ ซีอิ๊วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ปิดให้เดือดนิดนึงนะคะเพื่อนๆค่ะแล้วก็มาคุยค่าเวลากันนะคะ ก็ เดี๋ยวพอเดือดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วใส่ผักนะคะปรุงรสปรุงรสชาติให้อร่อยกลมกล่อมก็ ใช้ได้แล้วนะคะเพื่อนๆค่ะก็ไม่ให้เสียเวลาแล้วก็ <laughs> ฝานะคะ ให้มันเดือดง่ายๆนะคะเพื่อนๆค่ะ ฟองมันก็จะสุกง่ายแล้วนะคะ ก็จะชิมที่น้ำซุปก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะก่อนจะใส่ผัก ก็ที่บ้านนี้ทำอะไรต้องแบบให้ ผู้สูงอายุคุณแม่ทานได้ด้วยนะคะ ฟองก็ช้อนออกไปได้นะคะเพื่อนๆ ก็เดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ พอเอาผักใส่เลยนะคะ ผักนะคะ จะได้เคี่ยวให้เปื่อยเพราะว่า แม่เมย์ผ่าตัดลำไส้มานะคะ ก็ทานของแข็งๆมากๆไม่ได้นะคะ ข้าวก็ยังต้องเป็นข้าวต้มข้าวต้มอยู่นะคะ ใส่ไปนะคะผักกาดนะคะ อยู่ที่นี่ดีอย่างนึงนะคะ เวลาทำอาหารนะคะ กลิ่นมันไม่คุ้มบ้านเหมือนบ้านแอดเมนเป็นตึกเนาะ ที่นู่นนะคะ ที่นี่อากาศโปร่งโล่งนะคะ แล้วก็พ่อแอดเมย์ทำบ้านเหมือนคล้ายๆโฮมสเตย์นะคะ ทำเองนะคะ <coughs> ก็จะเป็นรั้วขัดๆด้วยนะคะ ในครัวมันก็จะโปร่งโล่งนะคะ เพื่อนๆค่ะ นี่นะคะ ก็รอให้เดือดนะคะ ก็ช่วงนี้บรรยากาศหนาวเย็นนะคะ เอสเมย์ก็เป็นภูมิแพ้นะคะ ทั้งไอทั้งนี่เลยนะคะ ตอนนี้อยู่ที่นี่นะคะ บรรยากาศ ภูมิแพ้กำเริบ ก็เริ่มเดือดแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ มาชิมรสนะคะ ไม่เค็มนะคะ ไม่เค็มแล้วก็เติมซีอิ๊วขาวไปนะคะ เอสเมย์เติมเกลือป่นไปบ้างแล้วนะคะ อืม บ้านก็จะไม่เค็มมากนะคะ ไม่ทานเค็มมากเนาะ ก็คุณแม่ อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ <coughs> แอดเมย์ใส่ผงปรุงรสไปแล้วนะคะ คนอร์หรือรสดีนะคะ ถ้าใครชอบทานผง